สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาทานน้ำกันนะคะ นมเปรี้ยวโยเกิร์ตเมจินะคะ ซี พี เมจิ ZERO ค่ะ ชิมดูนะคะว่าเป็นรสชาติเป็นยังไง ทานกับสตรอเบอรี่แช่แข็งนะคะ ใช้สตรอเบอรี่แช่แข็งหกลูกนะคะ หั่นสตรอเบอรี่ บดให้เขาแตกนิดนึงนะคะ ตามด้วยน้ำแข็งนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เมนูง่ายๆ ทานเพื่อความสดชื่นนะคะ เวลาเหนื่อยๆค่ะ ชิมค่ะ ไม่หวานเลยนะคะ เปรี้ยวนิดๆค่ะ เข้ากันกับสตรอเบอรี่มากค่ะ อร่อยมากค่ะ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ